Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเสริมความแข็งแกร่งในฐานะหนึ่งในรถคอมแพคที่เชื่อถือได้ มีประสิทธิภาพและมีความสมดุลดีที่สุดในตลาดปัจจุบัน Honda ยังคงมุ่งเน้นในการผสมผสานสมรรถนะ ความใช้งานจริงและเทคโนโลยีให้ลงตัวเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในหลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับขับประจำวัน ซีดานสปอร์ต หรือแฮชแบ็กที่ประหยัดน้ำมัน Civic ปี สองพันยี่สิบห้า ก็มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ โดดเด่นในคลาสเดียวกัน และสะท้อนชื่อเสียงของ Honda ในด้านความทนทานและนวัตกรรม พร้อมด้วยดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีอัปเดตและสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม ทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของรถคอมแพค ดีไซน์ภายนอกของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ยังคงมีความโฉบเฉี่ยวและดูหรูหรา ด้วยเส้นสายที่สะอาดตาและรูปลักษณ์แบบแอโรไดนามิก Honda ยังคงใช้แนวทางการออกแบบที่เรียบง่ายแต่พรีเมียมเช่นเดียวกับรุ่นก่อน หน้ารถติดตั้งไฟหน้าเลดทรงเรียวและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ตัวรถดูมั่นใจมากขึ้น เส้นสายด้านข้างไหลลื่นอย่างลงตัว เพิ่มความสวยงามและประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ ในแต่ละรุ่นย่อยจะมีการตกแต่งแตกต่างกัน เช่นล้ออัลลอยสุดหรูคิ้วโครเมียม และชุดตกแต่งสปอร์ตอย่างสปอยเลอร์หลังหรือกระจกมองข้างสีดำ รุ่นแฮชแบ็กโดยเฉพาะดูดุดันและมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ด้วยท้ายรถที่กว้างและไฟท้ายดีไซน์เฉียบ ภายในห้องโดยสารของ Civic สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด เน้นความสบายการมองเห็นและความเรียบง่ายแผงคอนโซลออกแบบแนวนอนช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความรู้สึกกว้างขวาง วัสดุภายในมีคุณภาพสูงเมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน มีพื้นผิวนุ่มและการประกอบที่แน่นหนา รุ่นสูงสุดจะมาพร้อมเบาะหนังคุณภาพดี เบาะนั่งด้านหน้ารองรับสรีระได้ดี ลดความเมื่อยล้าขณะขับทางไกลส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง โดยเฉพาะในรุ่นแฮชแบ็กเหมาะกับครอบครัวหรือผู้ที่เดินทางบ่อย เทคโนโลยีใน Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกจุดเด่นมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วเป็นมาตรฐานและในรุ่นสูงสุดจะได้หน้าจอขนาด เก้า นิ้วที่รองรับระบบ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto แผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและทันสมัย Honda ยังเพิ่มพอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จไร้สายเพื่อความสะดวก ระบบเสียงพรีเมียมในรุ่นท็อปให้คุณภาพเสียงคมชัดสมดุล เหมาะสำหรับคนรักเสียงเพลงอีกทั้งระบบยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ เพื่อให้ฟังก์ชันต่างๆทันสมัยอยู่เสมอ ใต้ฝากระโปรง Civic สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบตามรุ่นย่อย รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าตอบสนองได้ดีในชีวิตประจำวันให้การเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ส่วนรุ่นที่ต้องการความแรงมากขึ้นใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ดีเยี่ยมมอบความสนุกในการขับโดยไม่เสียความประหยัด ทั้งสองเครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองนุ่มนวลและเสียงเงียบลง นอกจากนี้รุ่น Civic สี่ และ Hatchback บางรุ่นยังมีเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับผู้ขับที่ชื่นชอบความเร้าใจและการควบคุมด้วยตัวเอง ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดแข็งของ Civic โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเคยรุ่นเครื่องยนต์พื้นฐานให้ตัวเลขประมาณ สามสิบสาม ไมล์ต่อแกลลอนในเมือง และสูงสุด สี่สิบสอง ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวงขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ส่วนเครื่องยนต์เทอร์โบก็ยังคงมีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีเยี่ยมเช่นกัน Honda ให้ความสำคัญกับน้ำหนักตัวรถที่เบาและดีไซน์แอโรไดนามิกเพื่อช่วยเพิ่มความประหยัดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันในระยะยาว การขับขี่ของ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มอบประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจด้วยพวงมาลัยที่แม่นยำการตอบสนองไวและช่วงล่างที่ปรับจูนได้ลงตัว ดูดซับแรงกระแทกได้ดีแต่ยังคงการทรงตัวที่มั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง รถให้ความรู้สึกแน่นและคล่องตัว ทำให้ขับสนุกทั้งในเมืองและบนถนนคดเคี้ยว ความนุ่มนวลและความสปอร์ตอยู่ในจุดสมดุลพอดี ห้องโดยสารเงียบสงบขึ้นด้วยการปรับปรุงฉนวนกันเสียงและเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน ด้านความปลอดภัย Honda ยังคงให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก Civic สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Honda Sensing ในทุกรุ่นซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชน และระบบช่วยป้องกันรถออกนอกเส้นทาง ระบบทั้งหมดทำงานได้อย่างนุ่มนวล ไม่รบกวนผู้ขับนอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดอับสายตา ระบบเตือนรถขณะถอยและระบบจดจำป้ายจราจร Civic สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับสูงสุดจากการทดสอบการชน ยืนยันถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือสำหรับทั้งผู้ขับและครอบครัว โดยรวมแล้ว Honda Civic สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของความหรูหรา สมรรถนะและความใช้งานจริงเป็นรถที่ตอบโจทย์ผู้ใช้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่คนที่เน้นความประหยัดไปจนถึงผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่สนุกสนาน ด้วยภายในที่หรูหราเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ Civic ยังคงเป็นมาตรฐานในกลุ่มรถคอมแพค Honda ใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่สมรรถนะการขับไปจนถึงความรู้สึกในการใช้งาน หากคุณกำลังมองหารถคอมแพคใหม่ที่รวมความเชื่อถือได้ ความประหยัดน้ำมันและฟีเจอร์ทันสมัยเข้ากับความสนุกในการขับขี่ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณไม่ว่าคุณจะเลือกรุ่นซีดานหรือแฮชแบ็กทุกรุ่นต่างมอบความคุ้มค่าและความพึงพอใจในระยะยาว สำหรับรีวิวรถเพิ่มเติมอัปเดตรถรุ่นใหม่และข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญอย่าลืมติดตาม เจ ดี เอ็ม เอ ยู ที โอ เอส เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวและข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์